สวัสดีครับแฟนคลับอาจารย์ภูมิเมืองดอกบัวนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2564 นะครับ ซึ่งคู่แรกนั้นเป็นการพบระหว่างเจ้าไม้สังคำสยิ่งเจริญการช่างนะครับจาก เหนือนะครับวันนี้พบกับเกาะเต่าเพชรสมนึกจาก101นะครับที่น้ำหนัก 115 ปอนด์ แล้วคู่ที่ 2 เป็นเพชรมรกตสิทธินายกเทวียตาพงศ์ครับวันนี้พบกับทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับที่น้ำหนัก 126 ปอนด์ และคู่รองคู่เอกวันนี้เป็นการป้องกันแชมป์รุ่น 112 ปอนด์ของนมเปรี้ยวโตราชทันนะครับ กับกล้าผจญลูกบ้านใหญ่นะครับส่วนคู่เอกของรายการวันนี้เป็นวิวเพชรโกศล พบกับทางด้านดีเซนน้อยสจเล็กเมืองนนท์นะครับหรือเจ้าดีเซนน้อยสดำเนิน แล้วคู่หลังการถ่ายทอดสดก็มีทางด้านมีโชคปอเอี่ยมเฮงครับนักชกจากเสิงสางครับตัวนี้ เก๋าเกมนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีเช่นกันวันนี้พบกับน่านฟ้าต่อบัวมาศนะครับที่น้ำหนัก 122 ปอนด์นะครับ และคู่สุดท้ายเป็นกระดิ่งทองสิทธิ์อุดมชัยครับเจอกับจอมโบสิทธิ์นายกเทพตะพงศ์ที่น้ำหนัก 100 ปอนด์นะครับ คู่นี้ วันนี้มีทั้งหมด 6 คู่นะครับมาดูผลการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านะครับไม้สั่งคำสอยยิ่งเจริญการชั่งนะครับมา 115 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ ส่วนทางด้านเกาะเต่าเพชรสมนึกเนี่ยมา 117.2 ครับลดอยู่ 2.2 นะครับลดอยู่ 1 กิโลพอดีนะครับสำหรับเกาะเต่า ส่วนคู่ที่ 2 เพชรมรกตนะครับกับทางด้านพรเสน่ห์นะครับพรเสน่ห์มา 126 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ ส่วนทางด้านเพชรมรกตเนี่ยมา 126.2 ครับลดอยู่ 0.2 ส่วนคู่ที่ 3 นะครับนมเปรี้ยวโตราชทันนะครับป้องกันแชมป์รุ่น 112 ปอนด์กับกล้าผจญลูกบ้านใหญ่นะครับทั้งคู่มา 112 ปอนด์เท่าพิกัด ส่วนคู่เอกรายการนะครับเจ้าวิวเพชรโกศลครับ 127 ปอนด์ครับมา 128.5 นะครับ ลดอยู่ 1.5 นะครับลดอยู่ 1.5 สำหรับวิว ส่วนทางด้านดีเซน้อยสอดำเนินเนี่ยมา 127 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ และหลังการถ่ายทอดสดมีโชคปอเอี่ยมเฮงกับทางด้านน่านฟ้าต่อบัวมาศนะครับ 122 ปอนด์เมื่อเช้าเนี่ย ทางด้านมีโชคเนี่ยมา 122.3 นะครับลดอยู่จุด3ส่วนน่านฟ้าต่อบัวมาศเนี่ยมาเท่าพิกัดนะครับ แล้วคู่สุดท้ายนี่เป็นกระดิ่งทองกับจอมบูครับมา 100 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ สรุปแล้ววันนี้มีคู่แรกนะครับเกาะเต่าลดอยู่ 1 กิโลนะครับ 2.2 ลดเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เพชรมรกตลดอยู่จุด2นะครับลดอยู่จุด2วิวเพชรโกศลลดอยู่ 1.5 นะครับ แล้วก็มีโชคปอเอี่ยมเฮงลดอยู่จุด3นะครับมาดูราคาเรทช่วงนี้นะครับราคาเรทล่วงหน้านะครับ เกาะเต่าต่อรองนะครับคู่แรกเกาะเต่าต่อรอง คู่ที่2พรเสน่ห์19นะครับคู่ที่2พรเสน่ห์19 คู่ที่3เสมอนมเปรี้ยวนะครับเสมอแชมป์นะครับนมเปรี้ยว และคู่ที่4คู่เอกของรายการนะครับวิวเพชรโกศลเป็นต่อ 11-8 นะครับ คู่แรกก็เต่าต่อรองคู่ที่2พรเสน่ห์19นะครับคู่ที่3นมเปรี้ยวเสมอ และคู่เอกของรายการนะครับวิวต่อ 11-8 นะครับ มาดูราคาพร้อมบรรยากาศการชกของมวยช่อง3เมื่อวานนี้หน่อยนะครับโอ้โห พูดไม่ออกเลยครับเมื่อวานนะครับคู่แรกนี่เดชพิชัยนาวีอันดามัน กับหยกเงินเดชเพชรสีทองนะครับ หยกเงินนี่โอ้โหเป็นต่อ 7-4-2-1 นะครับแล้วก็3ยกเนี่ยไหลต่อไปถึง 5-1-6-1 นะครับ 5-1-6-1 ถ้าใครที่เข้าแล้วออกตัวก็สบายไปนะครับคู่แรก ผมก็ไปหยิบราคาแพงหน่อยนะครับ 3-1-4-1 มาไว้ก็เจอศอกดอกเดียวครับเจอศอกทีเดียวเรียบร้อยเลยครับ ศอกเดียวไม่เหลียวแลราคาข้ามฟากครับแล้วก็มาต่อตัวนิดหน่อยนะครับเจ๊งคู่แรก ส่วนคู่ที่2นะครับราคาเรทเปิดมาที่ เด่นพิชิตเนี่ยเป็นต่อ19นะครับใหม่ๆพอขึ้นมาจริงๆครับไหวคู่เสร็จเนี่ยคอปเตอร์เป็นต่อ 5-4 เลยนะครับ 5-4-3-2 แต่ว่าราคาก็มีไหลต่อคอปเตอร์ยก3ก็มีราคาไหลรองนะครับมีตัวเงินมาไหลรองแดนพิชิต แต่สุดท้ายคอปเตอร์ที่สูงยาวใหญ่กว่าก็เอาชนะคะแนนไปนะครับ แล้วคู่เอกฟ้าเป็นหนึ่งพอหลักบุญกับสุรชัยสสมหมายนะครับ เรทเปิดมาฟ้าเป็น1ต่อ 5-4 แล้วก็ไหลต่อนะครับมวยคู่นี้เดินตีปั้มตีแรกกันสนุกครับคู่นี้แลกเข่ากัน สุรชัยก็สู้ดีๆครับเมื่อวานสู้ดีๆแต่ว่า ราคาฟ้าเป็นหนึ่งนี่แข็งเงินวิเศษเลยครับเมื่อวานเนี่ย ทั้งมี ลูกแทงกระจับแล้วก็ฟันศอกตามขณะที่กรรมการห้ามก็ไม่มีเตือนนะครับไม่มีเตือน มีเกี่ยวเชือกเด้งเชือกตีนะครับก็ไม่มีเตือนอะไรครับเมื่อวานนี้ก็เรียบร้อยไป ทาง ราคาเบียดเบียดมานะครับฟ้าเป็นหนึ่งดึงล้มทีเดียวนะครับราคาไหลไป23-11แต่ว่าสุรชัยนี่มาหักล้ม3ที4ทีนะครับราคาก็ยังไม่มานะครับแค่ลดนิดหน่อย มันก็แปลกครับเมื่อวานเนี่ยก็เสร็จเขานะครับเสร็จเป็นตามระเบียบ คู่สุดท้ายเพชรตาเสือก็ได้ลองเขานะครับได้แรกขึ้นมาก็เป็นรองได้ลอง แล้วก็มีเล่นแล้วก็ บางท่านนี่ไม่ได้คุยไว้ล่วงหน้าครับว่าเล่นตามหน้าตู้เล่นแค่ถ่ายทอดสดหรือเล่นรู้ผลไปเลยนะครับ เข้าถูกตัวบางคนก็ได้คืนเงินกันนะครับบางคนก็ รอผลตามที่ตกลงกันนะครับ ก็ไม่ได้คืนนิดหน่อย โอ้เมื่อวานก็เห็นใจนะน่าเห็นใจทางด้านสุรชัยนะครับ ต่อยได้ดีนะครับต่อยใสสะอาดแต่ว่าฟ้าเป็นหนึ่งก็ต่อยได้ดีเหมือนกันครับแต่มีลูกเหนียวเชือกนะครับมีลูก ลูกแทงกระจับกรรมการเข้าไปห้ามมันก็มีฟันศอกซ้ำนะครับแต่ว่ากรรมการก็ไม่เตือนนะครับไม่เตือนแค่ไปห้ามเฉยๆหักล้ม3ทีเนี่ยราคาแค่เบียดมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าเขาดึงล้มทีเดียวเนี่ยโอ้โหราคาจาก4151ไหลไป31เลยนะครับ ก็แพ้ไปตามระเบียบน่าเห็นใจอยู่นะครับไม่ว่ากัน เขาได้เขาก็เอาไปครับที่เราก็เอาเปลี่ยนกันนะครับมาดูมวยคู่แรกก่อนนะครับไม้สังคำสยิ่งเจริญการช่างนะครับมวยจากแม่ฮ่องสอน ตัวนี้ แกร่งนะครับซ้อมเพชรบูรณ์นะครับเป็นมวย เตะขาต่อยหมัดเข่าในหนักแรงทุกลูกนะครับอาวุธรุนแรง กระดูกการผ่านมวยดีนะครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะนอกยก3ยอดมงคลโจนูโวชนะนอกยก2ทองใบแป๊ะเมนบุรี ชนะคะแนนคูโบต้าลูกมะขามหวานที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็มาแพ้นอกยก4ต้มยำกุ้ง มาแพ้คะแนนเพชรนำโชควัดตึกแดงแล้วก็ไปแพ้คะแนนฟ้าวิเศษรักชาตินะครับที่บางกะปิ เป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งนะครับกระดูกการผ่านมวยดีนะครับมีปาลอฮาเล่นะครับมี ท่านนายกสมชาตินะครับสนับสนุนนะครับดันหน้าเสืออยู่นะครับ ตัวเงินไม่ต้องพูดถึงนะครับทีมนี้แข็งอยู่แล้ว วันนี้น้ำหนักมาพอดีนะครับเจอกับทางด้านกอเต่าเพชรสมนึกนะครับหรือกอเต่ากอเกมท่าไคล้นะครับจากร้อยเอ็ด ตัวนี้ก็หนักแรงทุกลูกนะครับฟอร์มหลังก็มี แพ้นอกยก4เพชรเดินชนสิทธิ์ช่างระนะครับชนะนอกยก3เพชรกลางนาสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์แล้วก็ไปแพ้คะแนนแก่นแก้วพอเยี่ยมเสน แล้วก็มาแก้มือชนะนอกแก่นแก้วพอเยี่ยมเสนที่ลุมพินีนะครับวันนั้นต่อยกับแก่นแก้วที่ช่องเจ็ดสีเนี่ยหมดยกเป็นต่อ 3-1 ครับแต่กรรมการให้แพ้ แล้วก็มาชนะนอกยก4พระแสงเล็กสอโชคมีใจที่ช่องเจ็ดสีนะครับมวยตัวนี้แข็งแกร่งครับเตะขาต่อยหมัดเป็นประเภทแรมโบ้เลือดเดือดนะครับเตะต่อยหนักแรงนะครับมวยคู่นี้สไตล์การชกนะครับคล้ายๆกัน เป็นทีมงานของพิทยาร้อยเอ็ดนะครับของเฮียตีที่เด็ด99นะครับสำหรับกอเต่าเพชรสมนึก ฟอร์มสดครับหนักแรง แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ย ผมชอบไปที่ทางด้านไม้สังคำนะครับ วันนี้เกาะเต่าเพชรสมนึกมาลดน้ำหนัก 2.2 ปอนด์นะครับ1กิโลนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ครับลดน้ำหนักที่ช่องเจ็ดสี ลดเช้าต่อยบ่ายนะครับลดเช้าต่อยบ่าย ลดน้ำหนัก1กิโลมีผล 100% ครับมีผล ยังไงเข้าไปทางไม้สังคำไปก่อนนะครับราคาดีๆค่อยขยับขยายนะครับลุ้นนับน็อกได้ทั้งคู่ครับใครพลาดเป็นหล่นกับมวยคู่นี้ แต่ผมชอบไปที่ทางด้านไม้สังคำครับกระดูกมวยดี หน้าเสือไม่เป็นรองนะครับและวันนี้น้ำหนักมาดีด้วยนะครับผมชอบไปที่ไม้สังคำสยิ่งเจริญการช่างนะครับเรทเปิดมาใหม่ๆเนี่ย ใครต่อรองนะครับผมมองว่าราคาน่าจะไหลไปทาง ไม้สังคำนะครับเนื่องจากองค์ประกอบหลายอย่างนะครับน้ำหนักมาดีด้วยครับวันนี้ ทางด้านกอดเต่ามาเกินเยอะนะครับมาเกินเยอะ น่าจะมีปัญหาครับราคาเรทน่าจะไหลนะครับมวยคู่แรกแต่เล่นระวังหน่อยนะครับอันตรายทั้งคู่ คู่ที่2นะครับเพชรมรกตศิษย์นายกทวีปตะพงนะครับหรือเจ้าเพชรมรกตอุดรเมืองนะครับวันนี้พบกับ ทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับ หรือเจ้าพรเสน่ห์สเทียนโพนะครับของพันตำรวจโทสมพรนะครับ เพชรมรกตเนี่ยตีนซ้ายเนียนนะครับอาวุธหลักเหลี่ยมดีนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายศักดิ์บุรีรัมย์นะครับ เป็นมวยที่ ออกตีนซ้ายหนักแรงตีนเนียนนะครับขวางหน้าดันแทง เมื่อเช้าเนี่ยมา 126.2 นะครับลดอยู่ 0.2 ส่วนทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์เนี่ยมา 126 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ เพชรมรกตตีนซ้ายหนักแรงถอยตั้งรับครับมวยช่องเจ็ดสีชอบมวยแบบนี้นะครับ เมื่อเช้าเกินอยู่ 0.2 นะครับแต่ว่าพรเสน่ห์เนี่ยแข็งแกร่งนะครับ ซ้อมดีซ้อมเยี่ยมนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายสโชคมีชัยน้ำหนักมาดีด้วยเมื่อเช้านะครับ เป็นแชมป์รอบ TOA นะครับ ที่ศึกวันทรงชัย ที่แรกนะครับก่อนชั่งน้ำหนักผมวิเคราะห์ให้ไปรองที่เพชรมรกตอุดรเมืองนะครับแต่ว่า มาถึงการวิเคราะห์หลังการชั่งน้ำหนักนะครับน้ำหนักของเจ้าพรเสน่ห์มาดี กระดูกมวยดีกว่านะครับเมื่อเช้าดูร่างกายดีด้วยนะครับ แข็งแกร่งกว่านะครับมวยตัวนี้ มาถึงเวลานี้นะครับผม กลับลำนะครับกลับใจอยากให้แฟนคลับอาจารย์พรมเนี่ยเข้าไปทางพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับ เรทเปิดมาแค่54นะครับเรทเปิดมา ทางด้านพรเสน่ห์เป็นต่อ19 54นะครับเข้าไปก่อนนะครับหนักแกร่ง ลุ้นนับน็อกได้ครับ ปกติเนี่ยเจอมวยประเภทฝีมือเนี่ยครับไม่กลัวนะครับแต่ว่า วันนี้เพชรมรกตก็ฝีมือดีนะครับแต่ว่าน้ำหนักมาไม่ค่อยดีนะครับ อีกทั้งกระดูกยังเป็นรองอีกนะครับผมมองว่าน่าเล่นนะครับน่าเข้าไปก่อนพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ เข้าไปก่อนราคาดีๆงามๆก็ค่อยออกตัวนะครับแล้วก็วันนี้ลุ้นนับน็อกได้ครับพรเสน่ห์ สรุปแล้วคู่ที่2นะครับผมกลับลำครับผมอยากให้เล่นไปที่พรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ครับมาถึงคู่ที่3นะครับคู่รองคู่เอกรายการครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นฟลายเวทสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับ เจ้าของแชมป์คือหนุ่มเปรี้ยวโตราชทันนะครับหนุ่มเปรี้ยวพีเคแสนชัยมวยไทยยิม หรือเจ้าหนุ่มเปรี้ยวศิษย์สอนพิชัยจากหนองกี่บุรีรัมย์นะครับอาวุธหนักแรงตัวนี้นะครับ ความสดแข็งแกร่งจิตใจห้าวหาญครับ เมื่อเช้าเนี่ยมา112ปอนด์เท่าพิกัดนะครับซ้อมอยู่ค่ายพีเค ส่วนคู่ชกนะครับเป็นทางด้านกล้าผจญลูกบ้านใหญ่นะครับ มวยจากศรีสะเกษครับของป๋าโจลูกบ้านใหญ่นะครับแต่ว่าไปทำการฟิตซ้อมที่ค่ายซอเดชพันธ์เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บก็มวยตัวนี้ฟอร์มสดเช่นกันนะครับ มวยคู่นี้นะครับเมื่อเช้าเนี่ยน้ำหนักมา112ปอนด์เท่าพิกัดนะครับนมเปรี้ยวศิษย์สอนพิชัยเนี่ยเป็นแชมป์อยู่ และอาวุธหนักแรงครับมวยตัวนี้หน้าเสือของเสกแขกที่ช่องเจ็ดสีไม่ต้องพูดถึงนะครับ แข็งอยู่แล้วครับแกร่งอยู่แล้วหน้าเสือทีมนี้นะครับที่ช่องเจ็ดสีเปรียบเสมือนเจ้าบ้านนะครับ วันนี้เจอกับกล้าผจญลูกบ้านใหญ่สูงยาวเข่าแหลมก็มวยตัวนี้หมัดหนักศอกคมด้วยนะครับ เป็นมวยเข่าในที่มีหมัดมีศอกคม แต่ว่าวันนี้นะครับ ทางด้านนมเปรี้ยวต่อรทันเนี่ย ผมมองว่าต่อยเหมือนต่อยในบ้านนะครับแล้วก็ไม่กลัวมวยประเภทนี้ด้วยครับร่างกายดีฟิตซ้อมดีน้ำหนักมาดี เรทเปิดมาแค่เป็นต่ออยู่นิดหน่อยนะครับหน้าเข้านะครับหน้าเข้าไปทางด้านนมเปรี้ยวโตราชทัน ผมว่ามีสิทธิ์ลุ้นนับน็อกได้ครับเตะขาต่อยหมัดลูกเข่าก็ไม่เป็นรองครับไล่แขนเก่งนะครับ ระยะประชิดมีศอกฟันได้คมกริบฟันได้หนักได้แรงนะครับ เล่นไปที่นมเปรี้ยวโตราชทันครับศิษย์เอกของเสี่ยแขกพีเคนะครับคู่ที่3ส่วนคู่เอกของรายการนะครับเจ้าวิวเพชรโกศลนะครับ กับทางด้านดีเซลน้อยสอดำเนินนะครับหรือดีเซลน้อยสอจอเล็กเมืองนนท์ ทั้งคู่ชกกันที่น้ำหนัก127 ปอนด์นะครับ วันนี้วิวเพชรโกศลนะครับหรือเจ้าน้องวิวสอปรับพานารายนะครับจากจันทบุรี ไฟนี้มาซ้อมอยู่ที่ค่าย เกียรติเพชรนะครับของทีมงานผู้จัดนะครับได้เดือนเศษ มีทางด้านเพชรดำนะครับทางด้าน เจมส์ศักดิ์ มีวายุน้อยนะเป็นคู่ปล้ำคู่ลงนวมให้นะครับร่างกายดีแข็งแกร่ง เมื่อเช้านี้มาลดน้ำหนักอยู่ปอนด์เศษนะครับมาลดน้ำหนักอยู่ปอนด์เศษ ดูร่างกายดีนะครับส่วนดีเซลน้อยสอดำเนินในจากอุบลนะครับ ที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายสจเล็กเมืองนนท์มีเสเอกสอดำเนินเนี่ยเป็นผู้ดูแลนะครับ มีผู้ควบคุมการฟิตซ้อม มีทางด้านทีโต้ห้อยหวานพจนานะครับมีปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์เป็นคู่ปั้มคู่ลงนวมให้นะครับร่างกายก็สมบูรณ์ดีนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงกระดูกมวยนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยมาเนี่ยวิวเพชรโกศลนี่ ดีกว่าพอสมควรนะครับ แล้วก็น้ำหนักนี้เนี่ยเป็นน้ำหนักที่ต่อยดีด้วยนะครับสำหรับวิว วันนี้ได้เปรียบหลายอย่างครับได้เปรียบกระดูกมวยร่างกายดูดีครับน้ำหนักมาลดอยู่ปอนด์เศษนะครับ ฟิตซ้อมอยู่กับทีมงานผู้จัดนะครับหน้าเสือตัวเงินไม่ต้องพูดถึงนะครับ เปรียบเสมือนได้ต่อครึ่งลูกเหมือนเดิมนะครับเบียดเบียดมาก็กินนะครับ ผมกลัวว่ามวยเบียดแล้วราคาไหลไปทางด้านวิวเนี่ย จะทำให้ทางด้านดีเซลน้อยเนี่ยจะเกิดอาการท้อนะครับท้ายๆเนี่ยน่าจะท้อ ผมมองว่าวิวเพชรโกศลเนี่ยได้เปรียบหลายอย่าง เป็นมวยที่น่าเล่นครับวันนี้ ผมชอบไปที่วิวเพชรโกศลนะครับเป็นทีเด็ดของผมนะครับเรทเปิดมาเมื่อเช้าเนี่ย 11-8 นะครับ ดูแล้วผมว่าราคาน่าจะไหลนะครับราคาน่าจะไหลต่อทางด้านวิวเพชรโกศลนะครับ สรุปแล้ววันนี้นะครับ คู่แรกผมชอบไปที่ไม้สังคำสยิงเจริญการช่างนะครับ น้ำหนักมาดีนะครับกระดูกการผ่านมวยไม่เป็นรองนะครับดีกว่านิดๆแล้วก็หน้าเสือตัวเงินผู้สนับสนุนไม่เป็นรองเช่นกันนะครับ คู่ที่สองนั้นผม กลับลำนะครับชอบไปที่ทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ครับ กระดูกดีซ้อมอยู่ค่ายสโชคมีชัยนะครับแกร่งหนักแรงครับตัวนี้ ไม่แพ้มวยประเภทนี้ครับเข้าไปก่อนได้เปรียบรุ่นน้ำนอกได้เช่นกันนะครับส่วนคู่ที่3ครับผมชอบไปที่ทางด้านนมเปรี้ยวโตราชทันนะครับ ป้องกันแชมป์ไม่กลัวมวยประเภทนี้ด้วยนะครับน้ำหนักมาดีเมื่อเช้า และหน้าเสือของเสียแขกที่ช่องเจ็ดสีไม่เป็นรองครับ คู่เอกของรายการนะครับผมชอบไปที่ทางด้านวิวเพชรโกศลครับกระดูกไม่ดีกว่า น้ำหนักมาลดอยู่ที่ปอนด์เศษครับซ้อมอยู่กับทีมงานผู้จัดนะครับฝีมือดีกว่านะครับ แต่ว่าก็ไม่ห่างเท่าไหร่นะครับแต่ว่าได้เปรียบควบเน้นๆ2ตัวนะครับผมชอบไปที่ ทางด้านนมเปรี้ยวนะครับ แล้วก็วิวเพชรโกศลครับวิวเพชรโกศลเป็นมวยเด็ดนะครับ ท่านนี้ขอกราบขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามให้เป็นกำลังใจผมตลอดมานะครับ เมื่อวานนี้ก็พาเด็กนักเรียนแด่ไปเลี้ยงข้าวตอนบ่ายๆนะครับ ขอบคุณนะครับพี่วุฒิโปเปียมทรัพย์นะครับ จาก ฉะเชิงเทรานะครับ มอบ ทุนนะครับมอบทุนมอบ ค่าใช้จ่ายให้กับ ในการเลี้ยงดูเด็กๆ ตามโครงการแดนะครับ เป็นสิ่งที่งดงามนะครับ เป็น น้ำใจที่ดีที่ท่านมอบให้กับเด็กๆนะครับ ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ